แล้วถ้าแบบสมมติว่าตอนนี้พี่ฝ้ายกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่พี่ฝ้ายจะแว้นยังไง เป็นสไตล์ของพี่ฝ้าย ต้องสตาร์ทรถก่อนสตาร์ทก่อนสตาร์ท โอเคนะคะเกมนี้ค่ะหลังจากพี่ฝ้ายเนี่ยสุ่มผู้โชคดีเรียบร้อยแล้ว5รางวัลนะคะก็จะให้ทางแฟนคลับค่ะเป็นฝ่ายใบ้
อ่าให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
แล้วก็ ให้ พี่ฝ้ายเนี่ย
ให้พี่ส่งไหมน้อง
ตอบ ว่าเขาใบ้เป็นที่ไหน เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าถูกก็คือถูก ก็จะเป็นแบบว่า พี่ฝ้ายต้องถามเขาว่าให้พี่แว้นไปส่งที่ไหนน้องเขาก็จะใบ้ให้พี่ฝ้ายว่าที่นั่นคือที่ไหน
ให้พี่แว้นไปส่งที่ไหนนะ
แล้วเขาก็จะแบบว่าใบ้พี่ฝ้ายว่าที่นั่นคือที่ไหน แต่จะไม่ได้บอกคำนั้น ถ้าพี่ฝ้ายใบ้ถูกเขาก็จะไปกับพี่ฝ้าย <laughs> ถ้าใบ้ผิด
เอาจริงว่าไม่เคยพูดคำนี้กับใครเลยมันเขินเนาะให้พี่ไปส่งไหมน้องอย่างเงี้ย
ตามสไตล์พี่ฝ้ายได้เลย โอเค
มา
เดี๋ยวให้พี่ฝ้าย
ให้พี่ไปส่งนะ
ยืนฝั่งนี้ค่ะ ให้ฝ้ายยืนฝั่งนี้ ยืนหันหน้าฝั่งนี้เลย เรียบร้อย เดี๋ยวให้แฟนคลับขึ้นมา
ให้พี่ไปส่งไหมน้อง ถามจริง ให้พี่ไปส่งไหม
โอเค 5คน ขึ้นมาได้เลยค่ะ ครบไหมคะทีมงาน
จะรู้เรื่องกันไหม
มีภาษาอังกฤษให้ด้วย
โอเค
โอ้
เอาแล้ว ไม่ใช่生日快乐ไม่ใช่ ให้พี่ไปส่งให้น้อง It's like I take a motorcycle and then you sit behind me and then I ask you ไม่ใช่ หล่อมากเลยเหรอหล่อก็หล่อ
พี่ฝ้ายปกติเราอ่ะจะให้พี่ฝ้ายเป็นคนถ่ายว่าคำนี้คือคำอะไร
生日快乐
แต่เนื่องจากว่าทั้งหมดนี้คือ inter fan เพราะฉะนั้นเราจะให้พี่ฝ้ายเป็นคนทำท่าทางแล้วก็ ใบ้ให้เขาตอบ
โอเคไม่ต้องพูดว่าให้พี่ไปส่งให้น้องเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ไม่ต้องให้พี่เขาไปส่งให้น้องแล้ว
โอเค
โอเคแล้วขยับมาฝั่งตรงนี้นิดนึงค่ะ แล้วก็ด้านนี้ขยับมานิดนึงโอเค ถ้าตอบได้แล้ววนด้านหลังได้เลยเราจะมีทั้งหมดประมาณ10คำ
จะบอกว่า
โอเค เราจะมีเวลาทั้งหมดให้1 นาที
อ้าวแล้วพี่หันหน้าไปทางเขาก็รู้
อันนี้เปลี่ยนอันนี้ให้ มันมีหลายอัน
อ๋อมันมีหลายอัน่
ใช
อุ้ย
เดี๋ยวพี่ไมค์นับก่อนนะจับเวลาก่อนนะ สาม สองหนึ่งเริ่มค่ะ
When you gonna go to cook something, you're gonna buy the ingredient in somewhere.
ติ๊กตอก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 
ฮะ Market โอเค
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องถูกต้อง อะไร
คนต่อไป
โอ้โห เล่นทายเล่นเกมก็ยากแล้ว โอ้โห มันคืออะไรวะนะ